ตั้งแต่ใช้มาก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
เหลือพื้นที่เยอะมาก
ที่เยอะ
นั่งเปลี่ยนชุดบนรถ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไปยืนโพสสวยๆข้างรถ
คือสำหรับผู้หญิงอะรถเหมือนเป็นบ้านอะเพราะว่าเราจะฟังเพลงเอา
Girls be like, I don't like my guy. Chit chat, imagine that, do you even try? Butterflies flown the coop, they want something new. But I stick with you, honey, anytime. And I don't know how you do.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เพชรนะคะ แล้วก็พลอย วันนี้เราจะมารีวิว i8 ขับกันมา เปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆ
อะไรเอ่ย
ก็จะเป็นรีวิวสไตล์ผู้หญิงนะ
ใช่
อาจจะแบบไม่ได้แบบไปถึงลึกว่าเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นแบบว่าเครื่องยนต์อะไรตั้งแต่ใช้มาก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะจะได้มาบอกเพื่อนๆนะคะในคลิปนี้
ใช่ อย่างแรกนะที่พลอยชอบคันนี้นะคือประตูพลอยอะชอบประตูมากเพราะพลอยรู้สึกว่าราคาแบบเท่านี้เราได้ประตูที่เท่ขนาดนี้นะ
อย่างแรก
ก็คือสุดๆ ประตูเปิดคือหล่อมาก เขามีเทคนิคเวลาจับนะคะ ประตูคันนี้ซุปเปอร์คาร์นะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าคันอื่นอ่ะเขาจะใช้มือกดลงมาใช่ไหมแต่ตรงเนี้ย BM เขาทำช่องสอดไว้ให้ เนี่ยเราก็จับอย่างนี้จับให้เป็นปิดเข้าไปปุ๊บแล้วจะเปิดก็แค่กดตรงนี้ แค่นี้เลย ก็คือเปิดแล้วมัน auto แบบเด้งขึ้นเองนะคะก็จริงๆอ่ะใช้งานง่ายแต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ ในประตูคือเวลาไปจอดที่แบบสาธารณะเงี้ยเราต้องจอดแบบเนี่ยอย่างเป็นเส้นเหลืองเงี้ยเราต้องจอดทับไปเลย ก็กลายเป็นว่าเราอ่ะปิดประตูเสร็จแล้วแล้วมีรถข้างๆมาจอดพลอยขึ้นรถไม่ได้จ้ะ
มาจอด ก็คือขึ้นรถไม่ได้
ก็คือเปิดประตูไม่ได้ก็กลายเป็นว่าพลอยอ่ะต้องกดเปิดแล้วพลอยก็แง้มมันไว้แค่เนี้ยแล้วพลอยก็ต้องสอดตัวเองแบบเนี้ยเข้าไปเพื่อให้ตัวเองเข้าไปขับรถออกไปได้
ใช่ มันก็จะลำบากนิดนึงเหมือนว่าเวลาเราแบบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจอดข้างถนนหรืออะไรเราจะต้องคิดมากขึ้นว่ารถเราจอดได้หรือเปล่าถ้าเป็นที่จอดแบบว่าห้างที่มันมีที่จอดซุปเปอร์คาร์ก็คือสบายเลย
ถนนอะไรเงี้ยไม่ได้ ใช่ คิดสั้น ใช่ไปเอมบ s ซีไปพารากอนอะไรเงี้ยคือสบาย
ใช่
เติมน้ำมันคือมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบ อันเนี้ยไม่มีใครพูดถึงวันแรกที่ได้มาไม่รู้ว่าเติมน้ำมันอะไร
อ่า
พลอยจะใส่ลงไปในรีวิวนะคะ เติม 91 ได้ 95 ได้ แล้วก็เบนซินแต่ข้อดีของมันก็มีนะ น้ำมันถูกมาก เต็มถังน่าจะพันหนึ่ง
คันเดียว
พันเดียว แล้วก็ขับได้นานมากแบบประหยัดแบบประหยัดใช่ไหมไม่เคยเติมน้ำมันเกินพันเลยค่ะเนี้ย
ใช่แต่ว่าอันนี้มันมีไฟฟ้าด้วยนี่
ใช่เดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวไฟฟ้ากันฝั่งนู้น ช่องเติมไฟฟ้านะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เขาก็จะมีปลั๊กมาให้ แต่ว่าพลอยไม่ได้เอาปลั๊กออกมาด้วยนะคะ ก็เสียบเข้าไปปึ๊บชาร์จประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมง มันต่อกับไฟบ้านได้ปกติเลยชาร์จแล้วก็วิ่งได้ประมาณ20กิโล <laughs> คือมันเป็นทั้งการระบบใช้ไฟฟ้าแล้วมันก็เป็น plug-in hybrid ด้วย
อ่า
คือไฟฟ้าน่าจะเรียกว่า plug-in อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าทำตามความเข้าใจพลอยอะไฟฟ้าคือ
<laughs>
plug-in แล้วก็ข้างในอะเป็นไฮบริดมันมีระบบแบตเตอรี่ด้วยที่แบบเหมือนรถไฮบริดทั่วไปอะมันก็คือกึ่งก็จริงๆถือว่าดี
อ่า
แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ
ข้อเสีย
20 กิโล
ได้น้อยนิดนึง
น้อยมากใช่อาจจะสู้แบบเทสลาอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
แต่ไม่เคยลองเทสลาเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันน้อยไปด้วยหน้าตาเท่ๆอย่างงี้น่าจะได้สักแบบ70 กิโลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูวิธีขึ้นด้านหลังกันนะคะตอนแรกๆอ่ะมันคือมันจะมีที่แบบไอ้นี่อยู่ข้างหลังเบาะหัวนะแล้วพอเราดึงมันก็จะไปอย่างงี้ใช่ปะแล้วตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันดึงออกมาได้ทุกคนเราก็พยายามจะเข้าไปแบบนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาสามารถ ถอดออกมาทางนี้ได้นะ
ใช่
เออ
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราไม่ดึงก็ไม่รู้เนาะอาเจ๊ลองเข้าไปนั่งนะคะจริงๆก็พอยังไม่เคยนั่งเลยอะ
ว่ามันจะ เคยนั่งข้างหลังแล้ว
ไม่รู้ว่า feel เป็นยังไง
ก็อยู่ได้นะอยู่ได้อยู่
ก็อยู่ได้ใช่ปะ
อ่ะ นี่ลองปิดให้ดู
อ่ะค่ะก็คือพอดีนะ นี่คือเบาะคนนั่งคือแบบข้างหน้าเอนนี่
สำหรับพี่พี่ก็คือนั่งได้ถ้าผู้ชายอาจจะติดขาติด
ใช่ มี belt ข้างหลัง safe ปลอดภัยใช่รถนะคะ ถ้าสมมติจะเปิดให้ฝามันเด้งขึ้นมา นี่พลอยกดแล้ว กดปุ่มตรงประตูข้างประตูนะ มันจะมีปุ่มอยู่ หรือว่ากดที่กุญแจ กดตรงนี้ไม่ได้ อย่างเจ๊ถามว่ามาแล้วมันไม่มีแบบเตะๆแล้วแบบลอยได้ไหมไม่ได้ต้องเดินไปกดเปิดตรงนั้น
อ่า เตะเตะแล้วขึ้นเลย หนักอยู่นะ เคยเปิดบ่อยอยู่
ใช่จริงๆตรงแต่พลอยชอบที่มันมีอันเนี้ยมาปิดให้ คือจริงๆอะเคยวางกระเป๋าแล้ววางของแบบใส่แบบพวกถุงสีๆลงไป พอมันไม่มีอันนี้ปิดใช่ป่ะแล้วอันนี้ใส่สะท้อนทำให้มองกระจกหลังไม่ชัด
อ่า อ๋อเข้าใจละก็จะไม่สะท้อน
แต่พอมันมีอันนี้มาช่วยเงี้ย มันก็คือไม่สะท้อนก็ดีก็ของไม่หายเพราะกระจกมันใส แต่ว่าช่องเนี่ยมีแค่เนี้ย <laughs> กระเป๋าเดินทางไม่ได้นะคะ ต้องเป็นกระเป๋าผ้าได้ หรือเป็นต้องแบบมินิแบบ
อ่า
mini size อะเล็กมากๆ ที่ชอบข้างในนะคะ ดูข้างในดูทันสมัย คือพลอยว่าแบบด้วยปี
อืม
2021 แล้วมันยังดูไม่เอาแต่มันก็ยังมีความเป็น BM อยู่นะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้
คล้าย
ก็จะเหมือนแบบอารมณ์แบบ Lamborghini แบบนี้ที่ว่าปุ่มอยู่แบบ
ๆอ่า อ๋ออยู่ตรงคอนโซลอืม
อยู่ตรงคอนโซลมันก็คือดูให้ความเป็นแบบซูเปอร์คาร์แบบมี e-drive นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Comfort แล้วก็มี Eco Pro ก็คือปรับเป็น Eco ได้ แล้วก็ Comfort มันก็จะแบบนุ่มนวลกว่าสบายกว่า เวลาจะแบบลงหลุมลงอะไรเงี้ยมันก็จะกระแทกน้อยกว่า แต่ถ้า Eco มันก็จะประหยัดแล้วก็ไปใช้แบบเวลาแบบขับไกลๆอะไรได้ก็คือประหยัดน้ำมัน ที่ชอบก็คือมีของเยอะก็คือเก็บเครื่องดูดสิวได้หนึ่งเครื่อง แว่นอีก2 อัน
ถือว่าที่เก็บอะใหญ่เหอะ
ใช่ ช่องนี้ก็เก็บได้ แต่ว่าอันเนี้ยที่ไม่ชอบก็คือถึงขั้นไปอู่แล้วก็บอกเขาว่ามันเสียหรือเปล่าคะ ปรากฏว่าไม่ใช่เดียว
ต้องชาร์จแบตไม่ได้
ชาร์จแบตไม่ได้ใช่ ชาร์จแบตต้องใช้แบบตรงนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่เท่านั้น only คือต้องเปิดไอเนี้ยตลอดชาร์จแบตไปก็ต้องเปิดอันนี้ไปด้วย ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเสียบใช่ป่ะพอเสียบเสร็จแล้วเราก็
มันต้องเสียบชาร์จ ปิดไม่ได้แล้ว
ปิดไม่ได้เด้อก็ต้องเปิดไว้แบบเนี้ย ก็รู้สึกไม่ชอบเท่าไหร่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลานั่งใช่ป่ะ
<laughs>
ปกติรถปกติมันจะไม่แบบราบขนาดเนี้ย เวลานั่งขับมันก็คือรู้สึกว่าขามันไม่ต้องงอขามันตึงอ่ะ มันก็มีพื้นที่เหลือเยอะมากในช่วงขานะคะ เวลาจะเปลี่ยนชุดก็คือดันเบาะได้แบบ
ได้เยอะที่เยอะ
เหลือพื้นที่เยอะมาก ค่อนข้างเยอะมากๆในการที่จะนั่งเปลี่ยนชุดบนรถ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไปยืน pose สวยๆข้างรถถ่ายปุ๊บปุ๊บหน้าโรงแรมนิดหน่อยขึ้นรถกลับมาเปลี่ยนไปอีกหนึ่งโรงแรมต่อ นั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา
คือสำหรับผู้หญิงอะรถเหมือนเป็นบ้านนะ
ก็คือเวลาขับอะต้องบอกว่านุ่มมากสบายมากขับง่ายมากพวงมาลัยก็เนี่ยไม่หนักเลยนิ่มปะเหมือนรถไม่ได้วิ่งอยู่เลยปะ
ก็ถือว่านิ่มนะ
ก็เงียบอะไม่มีเสียงอะไรเลย
ใช่
ยังงงว่ารถสตาร์ทหรือยังเงียบมากอันนี้ จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบนะก็คือเสียงท่อ ซึ่งจริงๆท่อ i8 เนี่ยเขาเป็นแบบลำโพงหลอก <laughs> ไม่ใช่เสียงท่อจริงๆ เพราะว่าเครื่องเขาแค่ 1,500 ซีซีเท่านั้นนะคะ เนี่ยมันจะขับจะอะไรก็คือง่ายมาก เดี๋ยวจะเปิดเสียงท่อให้ทุกคนฟังนะคะ
เอออยากฟัง
เวลาจะถอยจะอะไรก็คือเกียร์เขาก็เหมือนกับรถทั่วไปเลย เหมือน BM ธรรมดาทั่วไปไม่ยากแต่อย่างใดก็มาเดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะเดี๋ยวทุกคนลองฟังเสียงท่อ
เออเออไหนเอาลำโพงลำโพง เพราะว่าเราจะฟังเพลงเอา เดือดอะโอ้โหดูดุขึ้นเลย
เดือดปะเดือดปะดูดุมาดูมา
น้องเขาดุขึ้นเลยค่ะ
แค่นี้เองแล้วเราก็ปรับเป็นดีเหมือนเดิมเราก็จะเข้าสู่หน้าจอเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะส่วนประตูก็ชอบนะกดแค่นี้ แล้วก็แต่ต้องเอาศอกดันนิดนึง น้องเขาก็จะดีดตัวขึ้นไปเอง
ปล่อยให้มันขึ้นไปเองอะเราอาจจะเผลอไปสอกใครสักคน
ใช่อาจจะแบบเผลอไปโดนแล้วแบบ
เผลอไปโดนรถใครสักคนข้างๆ
ไปโดนรถคนอื่นเนาะเขาก็คงทำมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบความเห็นส่วนตัวเนาะของเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่ จากผู้ใช้จริงเอง
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้ออยากจะแบบขับอยากจะรู้ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ
เป็นยังไงใช
ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ
่ ถ้าใครแบบสงสัยอะไรนะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมาตอบนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ
ใช่
แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่
บ๊ายบาย